สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะทุกท่านบนเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 77 ตารางวานะคะกำลังปรับราคาพิเศษเลยนะคะ ช่วงนี้ที่ดินสวยๆ ปรับราคาลดลงนะคะ ราคาเพียง 900,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกท่านเป็นที่ดินเปล่านะคะ มีเสาหมุดครบนะคะทุกท่าน ตำบลบ้านกลับอำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรีนะคะ เป็นเขตติดต่อกับตำบลกกโก อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีนะคะทุกท่าน บนเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 77 ตารางวานะคะ ที่ดินสวยๆ ติดถนนลาดยางนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือนัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะทุกท่าน แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อไว้ใต้คลิปเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ